สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ก็มาพูดถึงการเลือกซื้ออุปกรณ์อีกสัก คลิปหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้จะมาพูดถึงการเลือกซื้อ ฉาบหรือชุดทองเหลืองนะของกลองนะครับผมอันนี้วิธีการในการเลือกซื้อฉาบเนี่ย เรียกว่าง่ายมากๆนะหนึ่งข้อนะครับข้อเดียวเท่านั้นเลยก็คือลองตีดูครับ ลองตีดูถ้าชอบ ซื้อครับถ้าผมลองตีดูก่อน เสียงมันตอบโจทย์เราไหมนะครับผมถ้าเราชอบซื้อเลยครับแต่อาจจะด้วยเนาะหนึ่งงบประมาณบางครั้งเนี่ยไปชอบไอ้แพงๆกับใบละหมื่นอะไรเงี้ยนะครับไม่มีตังค์เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งราคาแพงเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่ถ้าเราเลือกซื้อ ด้วยงบที่จำกัดเนี่ยเรายิ่งต้องไปเลือกนะครับผมหลายครั้งทีเดียวเนี่ยผมเห็นมือกลองหลายๆคนนะครับเลือกใช้ฉาบที่ก็ไม่ได้ราคาสูงนะครับผมแต่ว่า เสียงมันตอบโจทย์อาจจะด้วยเขาไปลองตีดูเฮ้ยมันเสียงนี้มันใช่เราชอบ คือเขาไม่ได้ไปดูยี่ห้อเลยนะครับไม่ได้ดูยี่ห้อเลยแต่หลายๆคนเนาะ เราก็อาจจะอยากใช้รุ่นเดียวกันใช้ยี่ห้อเดียวกันกับไอดอลของเราศิลปินที่เราชื่นชอบอะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ยแน่นอนมันก็เป็นคุณค่าทางจิตใจแต่ว่าถ้าเรางบประมาณน้อยเนี่ย สำคัญคือเราลองตีดูเสียงที่มันออกมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละมันใช่ตีไปแล้วเอ้ยมันใช่มันตอบโจทย์เราน้ำหนักมือเราแค่นี้นะครับผม เสียงออกมาเฮ้ยมันตอบเราได้นะครับผมเคยซื้อแบบรุ่นแพงๆมานะครับแล้วผมตีไปแล้วโอ้โหสูญเสียพลังงานเยอะคือมันแข็งเกินไปนะครับผมมันก็ไม่ตอบโจทย์เราด้วยกำลังที่เราใช้ออกไปนะครับผมต่างๆพวกนี้นะครับผมก็ลองตีดูก่อนนะครับผมชอบแล้วก็ค่อยซื้อนะครับผมลองดูหา sound ที่เราชอบนั่นแหละนี่คือวิธีการเลือกฉาบที่ง่ายที่สุดในโลกแล้วนะครับใครๆก็ใช้กันแบบนี้โอเคแล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่กำลังจะไปเลือกซื้อฉาบ ชุดทองเหลืองแล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ